อ่ะต่อไปข้อสิบเอ็ดนะคะข้อใดเป็นฉนวนไฟฟ้าที่นิยมใช้กันทั่วไปอ่า ฉนวนไฟฟ้าที่นิยมใช้กันทั่วไปคืออะไรคะสกอตเทปฟิตเทปเทปพันสายนะคะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด <laughs> ข้อไหนอันไหนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าที่นิยมใช้กันทั่วไปตามบ้านเรือนอะไรอย่างนี้น้องต้องรู้นะ อ่า ตอบข้อคอควายถูกต้องเทปพันสายไฟนะอ่าเป็นฉนวนทางไฟฟ้าที่เขานิยมใช้กันโดยทั่วไปเลยนะน้องๆต้องรู้จักเนาะโอเคไหมคะ อ่า อ่ะต่อไปข้อสิบสองนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าในข้อใดควรต่อสายดินนะคะตู้เย็น ตู้เย็นนะเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะกระทะไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดโหข้อนี้ง่ายมากนะเหมือนพี่พูดไปแล้วด้วยซ้ำ นะอุปกรณ์ที่ต้องต่อสายดินก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ถูกปะ เนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะต้องต่อสายดินเนาะโอเคไหมคะ อ่าถูกต้องตอบข้ององูจ้า นะคะอ่า ประมาณนี้แหละนะคะน้องๆนะอ่าเรื่องเกี่ยวกับไฟช็อตไฟดูดเนาะความปลอดภัยทางด้านไฟฟ้านะน้องๆต้องรู้ไว้นะเรื่องพวกนี้ นะคะอ่ะจำนวนกระแสไฟฟ้าตามข้อใดทำให้เกิดอันตรายรุนแรงที่สุดอ่ากระแสไฟฟ้าเท่าใดคะรุนแรงที่สุด <laughs> อันนี้ง่ายมากอ่ะน้องตอบข้ออะไรข้อสิบสาม ข้อสิบสามตอบอะไรกันจ๊ะ อืมไหนดูซิน้องจะตอบอะไรกันเอ่ย <laughs> ดูก่อนนะจะดีเลย์นิดนึงนะ อ่ะสิบสามตอบงองูถูกต้องค่ะสิบสามตอบข้ององูนะ โอเคนะง่ายมากเนาะ อ่ะมีน้องอะไรอ่ะน้องซอแซงตอบข้อกอไก่ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะเออเออเออตอบข้อกอไก่นะกอไก่นะพี่โทษทีตอบข้อกอไก่นะโทษทีโทษทีเพราะว่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดจะยิ่งอันตรายที่สุดนะไม่ใช่งองูนะโอเคนะพี่ลืมดูเออมันเป็นหน่วยแอมนะพี่นึกว่าเป็นมิลลิแอมเนาะตอบข้อกอไก่นะกอไก่นะลูกนะ หนึ่งร้อยแอมแปร์นะหนึ่งร้อยแอมแปร์นะคะอย่างที่น้องๆรู้กันเลยเนาะกระแสไฟฟ้าที่สูงที่สุดแล้วย่อมเป็นอันตรายที่สุดนั่นเองโอเคนะคะร้อยแอมนะเออพี่ลืมดูนะอ่ะข้อสิบสี่นะคะปกติร่างกายมนุษย์จะมีความต้านทานเท่าไรอ่าข้อนี้เป็นความรู้นะคะที่น้องๆน้องๆอาจจะต้องอ่านหนังสือนิดนึงเนาะถึงจะรู้นะคะน้องๆรู้ไหมความต้านทานมนุษย์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะโดยปกติ อยู่ที่ประมาณ คอควายนะคะสามสิบกิโลโอห์มนะคะถูกต้องกันไหมเอ่ย เนาะอ่าน้องๆบางคนอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าถ้าคนไหนไม่รู้นะจำไว้เลยนะโดยปกติร่างกายคนเราเนี่ยนะคะจะต้องมีความต้านทานสามสิบกิโลโอห์มนะคะโอเคไหม นะสามสิบกิโลโอห์มนะ อ่านะคะโดยปกตินะอ่ะข้อสิบห้านะคะข้อสิบห้าการปฐมพยาบาลด้วยวิธีเป่าปากนะเป่าปากนะก็คือ ซี พี อาร์ นั่นแหละเนาะอ่า ในกรณีที่เป็นเด็กเนี่ยเด็กเล็กนะเด็กเล็กเนี่ยควรทำกี่ครั้งต่อนาทีอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะน้องๆบางคนอาจจะแบบอ่าไม่ได้รู้มาก่อนเนาะแต่ถ้ารู้มาก่อนก็ยิ่งดีนะเพราะฉะนั้นการปฐมพยาบาลของเด็กเนาะ ต้องเป่าปากกี่ครั้งต่อนาทีคะยี่สิบครั้งต่อนาทีนะ โอเคไหมคะนะสิบห้าตอบข้อคอควายนะส่วนของผู้ใหญ่นะคะข้อสิบหกเนี่ยนะคะก็จะน้อยกว่าเด็กหน่อยนะคะโอเคไหมของเด็กเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะต้องเยอะหน่อยนะเพราะว่าเด็กเนี่ยยังโตไม่เต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นร่างกายเขาเนี่ยย่อมอ่อนแอกว่าของผู้ใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป่าปากเขาเนี่ยให้ให้ถี่นิดนึงไม่งั้นออกซิเจนเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าสู่ร่างกายเขาว่าไม่เพียงพอเนาะเด็กเนี่ยจะเป็นอันตรายได้ง่ายกว่าผู้กว่าผู้ใหญ่นะโอเคไหมคะดังนั้นน้องๆต้องเป่าปากเยอะนิดนึงเนาะยี่สิบครั้งเลยนะในขณะที่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องถึงยี่สิบครั้งก็ได้มันผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเองสิบ สิบสองถึงสิบห้าครั้งเนาะโอเคไหมคะข้อสิบหก นะคะประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อไปข้อสิบเจ็ดนะคะ สาย strand นะอ่า strand wire เนาะมีลักษณะดังข้อใดอ่ะน้องๆรู้จักสาย strand ไหม นะน้องต้องรู้จักนะอ่าอุปกรณ์ทางไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะในการเอ่อในการติดตั้งระบบไฟฟ้าน้องๆต้องรู้จักอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะสาย strand เนี่ยลักษณะก็คือเป็นสายประเภทยังไงคะประเภทตีเกลียวเนาะโอเคไหมคะขอไข่นะอ่ะข้อหลังๆเนี่ยเริ่มเป็นข้อความรู้แล้วนะอ่ะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่รู้นะ น้องๆเนี่ยจะต้องจำไว้นะเป็นสายประเภทตีเกลียวเนาะอ่าโอเคนะจำไว้เลยนะอ่ะข้อสิบแปดนะคะข้อใดคือความหมายของมอกอ่า มอกนะ รู้ไหมอ่ามาตรฐานอะไรคะอุตสาหกรรมไทยไหมไม่เกี่ยวนะมอกเนี่ยคือมาตรฐานอะไรคะ อ่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไหม ใช่ไหม อ่าใช่ค่ะตอบข้อคอควายนะมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมโอเคไหมคะมอกเนี่ยจะใช้ก็สำหรับวัสดุทุกชนิดเลยนะที่เอาไว้ใช้ตามบ้านเรือนหรือว่าใช้กับผู้คนเนาะ เป็นตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามีความปลอดภัยเขาเรียกว่านะมีความปลอดภัยแล้วได้รับการรับรองแล้วเนาะว่าใช้แล้วไม่เป็นอันตรายเนาะนี่คือมอกเพราะฉะนั้นรวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะคะน้องๆถ้าน้องไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามานะคะต้องมีสัญลักษณ์มอกเสมอนะเพื่อเป็นการยืนยันว่าอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ตรงนี้มันไม่ไม่เป็นอันตรายต่อบ้านเรือนเนาะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตผู้คนด้วยนะคะโอเคนะ อ่ะต่อไปข้อสิบเก้านะคะพิกัดใดข้อใดไม่ได้ระบุไว้บนสายไฟอ่าน้องๆเคยเห็นสายไฟนะสายไฟจะไม่ระบุอะไรคะชนิดของฉนวนนะคะกระแสไฟฟ้านะแรงดันไฟฟ้าแล้วก็อุณหภูมินะคะอ่า นะ อ่าพิกัดข้อใดไม่ได้ระบุบนกระแสไฟฟ้าค่ะเอ้ยไม่ได้ระบุบนสายไฟคะ สิบเก้าตอบข้อขอไข่ถูกต้องนะคะเราจะไม่เห็นกระแสไฟฟ้าบนสายไฟนะโอเคไหมคะจะไม่มีกระแสไฟฟ้าบนสายไฟนะไม่ได้ระบุไว้นะคะโอเคไหม เนาะน้องๆจะต้องไปเปิดตารางกันเราเองนะว่าสายไฟชนิดนี้นะคะสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีนะคะแต่แค่ว่าเขาไม่ได้เขียนลงบนสายไฟเนาะ โอเคไหมคะ อ่ะข้อยี่สิบนะคะ insulated wire หมายถึงสายไฟชนิดใดอ่า insulated แปลว่าฉนวนเนาะอ่าก็ต้องเป็นสายไฟชนิดไหนคะ สายไฟความร้อนหรือเปล่าอุ้ย สายไฟชนิดกันความร้อนสายเปลือยสายหุ้มฉนวนสายตีเกลียว แน่นอนค่ะยี่สิบก็ต้องตอบคอควายนะคะชื่อบอกชัดเจนมากนะ insulated wire นะคะต้องเป็นสายไฟประเภทที่มีฉนวนหรือว่าถูกหุ้มด้วยฉนวน โอเคไหมคะ